คุณเธอชาแนล พบกับช่องคุณเธอชาแนล
เย้ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
มาลัยฟาร์มหัวหินค่ะ
มาลัย ฟาร์มหัวหิน
ผมอยากไป
สวนสัตว์ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวต้องไปดูก่อน
ผมอยากดูคาปิบาร่า
ผมอยากดูคาปิบาร่า
อยากดูแพะ
อยากดูแพะ อ่ะไปค่ะ ไปกัน บาย ไปดูซิ รู้สึกว่าที่นี่ไม่เสียค่าเข้า แต่ว่าจะต้องซื้อ อาหาร ตะกร้าละ100 บาท
อยากดู
นี่ ทางมาลัย ฟาร์ม ของรบกวนอาหารก่อนเข้าชมตะกร้าละ100 บาท 100เข้าได้ 1-2 คน 3-4 คน 2 ตะกร้า
ตัดแล้ว
เจออะไรครับ อ๋อโอเค ไปขึ้นไปดู รอพี่มีเธอก่อน เรา4คนก็ซื้อ2ตะกร้า200 บาท
เดี๋ยวเราก็ค่อยไปซื้อข้างในอีก
ไปดู ไหนข้างในมีอะไรบ้าง โอ้ดีเลย แดดไม่ค่อยร้อน อุ้ยมีคุณ
มีควายว่ายน้ำควาย
The Buffalo แช่น้ำ
พ่อมีควายเผือกด้วยอ่ะ
มีควายเผือกด้วยอยู่ตรงนู้นใช่ไหม ควายมันกินหญ้านะเราป้อนหญ้าได้
ไม่ค่อยเห็นควายเผือก
อุ้ยดูสินอนสบายเลยอ่ะ โอ้
ว่ายน้ำยักษ์
โห
ว่ายไหมล่ะ
สระว่ายน้ำยักษ์ โอ้โห
น้ำมันไม่ใส
ไป
โอเค
ไปเลยเดี๋ยวดูมีบ้างโอ้มีตรงนี้มีโซนถ่ายรูป
หมายถึงอะไรครับ100 เดียวครับ100 เดียวครับ
ถ่ายดีๆเลยไหมสี่คน
เออถ่ายดีๆเลย
นี่มีเธอเขาไปให้อาหารตรงนี้แล้ว
อ๋อมีป้ายบอก ว่ามีอะไรบ้างอุ้ยนี่มีอะไรเนี่ย
ลาแคะ
ลาแคะ
นี่ฉันให้แครอทไปแล้ว
ให้ไปแล้วเหรอ
เจอตัวจระเข้
จระเข้เหรอ
จระเข้โอ้ยมันมีขวาเดินทางนี้ไหนไม่
เดี๋ยวก่อน ไป
มันน่ากลัวมาก
เดินทางไหน โอ้ยไปทางนี้ มันรอครับ
หนูอยากให้ตัวนั้นแต่ตัวเนี้ยมันมาแย่งอ่
รอเต็มเลย
ให้
ะ
เขาหิวนี่มาใกล้ๆเขาสิเขาควรใกล้ๆ
เขาอยากกินอะไรอ่ะ
มีคน
เขาจะบอกได้เหรออยากกินอะไร
เขากินอะไรแครอทเปล่า
คุณเอาแครอทไหน
เอาแครอทสิ
อ่ะ
ใกล้ๆ
แม่หนูกลัวมันไม่เอา
อยากกินแครอท <laughs> โอ้ยดูมือ
โอ๊ย
ชูมือ
ดู
มันชูมือให้อีกตัวหนึ่ง
คุณเอาให้เขาหน่อยลูก
เร็วหิวแล้ว
แม่หนูกลัว ร้อนแล้วอ่ะ
ได้ทั้งยาและแครอท
โอ้โห
เร็วเร็ว
ผมว่าตัว
เอาเร็วเร็ว
สองตัวนี้น่ากลัวกว่า
เดี๋ยวมันปีนออกมามีคนรีบให้ เอาเร็วเร็วใกล้ๆหน่อยโอเค
สองตัวนี้น่ากลัวกว่าคนอื่นเลย
ตอนนี้ มาหากันเพียบเลย
มาหาเต็มเลยมีคุณแม่ว่าเขา
ผมเจอ
กินหญ้าได้
เหรอ
เขากินหญ้าได้ไหม
ก็น่าจะไม่มันไม่น่ากินหรอกถ้ากินมันคงกินแล้วล่ะข้างล่าง น่าจะกินแครอท
จะมาให้ลูกแกะตัวนู้น ไม่น่ารักอ่ะเนี่ยมันตามมา
เอาหญ้าเขาก็กิน
มีเธอ
นี่หญ้ายาวไงหญ้ายาวเขาก็กินนะ
มันแย่งเพื่อนกิน
โอ้ น้องไปไหนแล้ว โอ้ยดู
ตัว
หิวเหรอ
ไปถ่ายรูปให้
ไหนมีคน โอ้ยมีนกกระจอกเทศปูม้าแคะ
อยากให้ตัวเล็ก
โอ้ดูม้าแคะ
มันกินอะไร
ก็กินหญ้านะ
ไหนอ่ะ
ตัวไหนอ่ะ
ตัวเลยอ่ะ
ให้สักตัวตัวไหนก็ได้
งั้นเอาตัวเล็กก่อนละกัน
ตัวเล็ก โอเค
แล้วเอาตกพื้นอ่ะ
โอ้ให้ชิ้นใหญ่เลย
โอ้ตัวเล็กอ่ะให้ชิ้นใหญ่อยู่ เอาไป
มีคุณเอาหญ้า
อุ้ยสงสารมันให้เข้าไปใกล้ๆเด้
โอ้โห
เข้าไปใกล้ๆแล้วดูมันจะตะปีเลย
อุ้ย เคี้ยวแบบนั้นมากเลยอ่ะ
เขากิน
ให้หญ้าได้ให้หญ้า
ยื่นให้เขา
เออ
ผมขอตรงๆนะว่า
เอาตัวอะไร อะไรอ๋อ หิวเหรอ ตอนแรก
เอา โห ดึงไปออกไปหมดเลย
ไปตรงอื่นบ้างไปเอาหญ้าให้วัวบ้าง เอาแม่ให้ แงม
ให้แบบประหยัด
โหดู เจ้าบัฟฟาโล อาบน้ำสบายเลยอ่ะ เย็นฉ่ำ โอ้นกกระจอกเทศ
ผมจะลองโยนแคร
ไม่เขาไม่กินเขาไม่กิน
ต้องอันนี้นกกระจอกแห้งมันต้องอัน
นกเรีย
เขาจะกินเหรอ
นี้
อ๋อนกเรียต้องกินอันนี้ อาหารไม่เหมือนกัน20 บาท อ๋ออาหารเขาอยู่ตรงโน้น
แม่ตรงนู้นเนี่ยอุ๊ยกวาง
โอ้ไหน
ระวังเขา
โอ้ตรงนู้น
กวางมันกินอะไร
นกอีมู
กวางมันกินอะไรอ่ะ
กวางเขากินอะไรอ่ะ
หญ้าไหม
กินไหมลอง
ก็น่าจะเป็นหญ้าแหละ
กินไหม เขากินอยู่
ใช่
เออ
แล้วใครบอกเขากินมา
อ่ะ แครอทเข้าไปให้
เขาเอาแค่เหรอเขากิน
กิ นแครอทกินได้หมด
เออ
ได้หมด แม่หนูแกะไม่ออก
วาง
หนูชอบกวางกวางน่ารัก คุณก็ป้อนเขาดีๆหน่อยดิก็ป้อนเขาดีๆ
ผม
เออ
ไปโกนคาบิบาร่า
โอ้ตัวนี้อิ่มตัวอื่นเขาอิ่มแล้วมั้ง
นี่เลยหันหน้ามา
เขาไม่มีมากินเลย
กินตัวเดียวเองเหรอ
เออตัวอื่นเขาไม่หิวมั้ง
ตัวอื่นอิ่มตัวอื่นอิ่ม
เออเขานอนหลับหรือเปล่า
มาแล้ว
มาแล้วเขาตื่นแล้ว
ไม่กินอิ่มไม่กิน
เขาอิ่มอ่ะไป
เขาหันหน้าไปเคี้ยวอยู่
ไม่เอาแล้ว ผมขอไม่เอา
โอ
อุ้ยทำไม้
เขา
แล้ว
ขาเขาอ๋อ
นอน
เอา
เอ
แม่ไม่อยากเอาแล้วอ่ะหนูอยากได้อ่ะมาแล้วปวดขา
อ
อยากให้แครอทว่าเล็กเกิน
คุณต้องให้เขาทีละก้านนะ
อ่ะตรงนู้นมีอะไรต่อ
โอ้ยคุณ
ให้ดีๆ
ไม่กินอีกมันไม่อยากต้องเอาขึ้นมาแล้วแม่มันไม่อยากกินมันอยากกินแครอท
โอ้
ถ้าเขาไม่กินหญ้าก็ให้ตัวอื่นเลยคุณ
เขาอยากกินแครอทมากกว่า
เขาไปให้สายพันธุ์อื่น
แม่เขาอยากกินแครอทมากกว่า
อ่ะไปดูซิตัวอื่นมีอะไรบ้าง
วางเล่นเดียวเดเสือเยเฮได
เอา
เขาไม่กินคุณ
เอาให้มันเอาให้มันกินเอาให้มันกินเอา
เขาไม่กินหญ้า อ๋อกินกินกิน
ตัวนี้มันกินแม่อยากได้แครอทผมจะไปโกนคาปิเบร่า
หญ้าสด
แล้วตรงนู้นไปมันจะมีอะไร
คุณแม่กระเป๋า
อุ้ยมีคุณมีขึ้นสะพานไม้ด้วย
มีเครื่องจะพายไหม
ป่าเราขึ้นสะพานไม้
ทานได้ด้วย เดินได้ใช่ไหมคะ
เออ
ปลายขึ้น
หนูกลัว
โอ้ยเนี่ยข้างหน้ามีตัวอะไรอยู่ อ๋อมันต้องไปทางโซนนู้นด้วยมันมีต้องข้ามทางนี้ลูก่
แม หนูอยาก
ไป
มันจะตกไหมอ่ะไม่เอาหนูไม่ไปหนูกลัว
ไป
แม่มันจะตกไหม
ไม่ตก
จริงใช่ไหม
เออข้างหน้าเขามีนั่นนะ โอ้น้องก็ใจกล้ามากเลย ไป โอ้ยพี่มีเธอขี้กลัวจังเลย ไปครับ
ดูแล้ว
ไปลูกไปแม่ไปแล้วเร็วๆ
แม่พามีคนกลัวอีก
มันมีคนกลัวอะไรล่ะ
ไป เร็วๆค่ะอุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ไม่ไปได้ไหม
ฝั่งนู้นจะมีอะไรอ่ะมีกวางตัวเล็กก็เห็นแล้ว
อุ๊ย
เดินเดินเดิน
หนูอยากไปดูแพะน้อย
ก็นู่นไงแพ้น้อยนั่นน่ะพ่อเห็นอยู่
พ่อหนูกลัว
เดินไปส
ไม่
ิ
เอา
โอ้ยเดินไปเดินไป เร็วเร็ว
ผมว่าจะมีเห็นไหม อุ้ย
เราจะใช้เวลาอยู่ตรงนี้ประมาณ
เบาแล้วกัน
2 ชั่วโมง ไปถึงที่หมาย
เห็นไหมไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
เออใช่ไหม
ไม่ตรงเนี้ยไม่กลัวแล้ว
มีกระต่าย
ไหนอะ
Rabbit
แล้วผมจะกลับไปได้ไหมอะ
ได้ครับ
ผมมันเดินเร็วๆสิ
แต่ผมจะไม่ดูคาปิบาร่า
อยู่ทางนู้นหรือเปล่า
คาปิบาร่าอยู่ตรงนู้น
เอาเหรอ รีบเดินรีบเดิน โอ้ อะไรเนี่ย เออเหอะ ไปไหนกันแล้ว อ๋อ ไปทางนู้น ไปดูโซนนู้นซิมีอะไรบ้าง
ใช่
เจอสะพานอีกแล้ว โยกเยก
โยกเยกโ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 ยกเยก
โยกเยกโยกเยก
โยกเยกเยกคากู
ไหนในนี้มีอะไรบ้างเนี่ย มีหงขาว
ผมอยากเจอคาบีเบิร์ดอะ
นู่นหงขาวผ่านมาแล้ว
เจ๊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 
มา แต่ทำหน้าอีกแล้ว
ไม่
ไป อุ้ย มีเพียบเลย เต็มเลย อุ้ยนี่ไก่เปล่า มีคุณตรงนี้มีพวกไก่ด้วยนะ นี่ไก่อยู่ตรงนู้น
เอามีนกด้วยนกผสมพันธุ์
ไก่ ไก่ อันนี้ไก่บ้าน
แต่บ้านเรา
เออ อ๋อตรงนี้เป็นพวกไก่ทั้งนั้นเลย เออ
กลัวหนูกลัว
กลัวอะไรแล้ว แม
โอ้ย่
โห
กลัวแบบนี้ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่อีก
รอกินอาหาร ตรงนู้นก็มีแต่ แกะ ทางไหนดี เราจะไปทางไหนดี
อยากไปหาปลาตุย
เออ ไปทางนู้นดีกว่าไหม
อุ้ยแม่กิ้งก่าเกาะอยู่ไม่นก
นกแก้ว นี่ทางเข้ากิ้งก่า
เนี่ยค่ะ
อุ้ย เอาจริงๆก็
ไม่ไป
กล้าเข้าไหม อุ้ย มีเธอ
ไม่เข้า
มีเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่เข้า
อุ้ย เยอะจริง กล้าเข้าไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ยใกล้ มีคุณมา มันแบบใกล้ชิดมากลูกกำลังไปเหยียบหางมันนะ
ระวังเหยียบ
โอ้เจอมากอะมีคุณ
เย้ กินไหมอ่ะ
มันกินอะไรอะมันกินข้าวโพด
ไม่กิ้งก่ามันมีกินข้าวโพดแต่ผมไม่มีข้าวโพด
อุ้ย เต็มเลย โอ้ my god อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใกล้ชิด ใกล้ชิดเกิน โอ้ my god มัน ระวังระวังเหยียบนะ
ผมจะออกไปได้ไหม
นี่นี่นี่เดินเดินตามหิน
อุ้ยแพ้น้อย
อุ้ย ปลา โอ้มีคุณ พอเห็นแล้วพ่อก็ตกใจ
เดี๋ยวผมจะออกไปแล้ว
ดู ใกล้ชิดมาก โอ้ my god มันหนีเรา
พ่อ
เฮ้ยเฮ้ย มา ถอยหลังมาก่อน ไป อุ้ย
มันหลุดออกมา
อะไรหลุดออกมา
มีดอกมาตัวนึง
เหรอ โอ้โห ปลา
หลุดออกมา
นั่นน่ะมันตัว
มันหลุดออกมา หลุดออกมาได้ไง
ให้เขาอีกอันนึง
มันออกมาได้แล้วมันกินอะไรหมดเลย
มันตามมีคุณเลย
ให้เขาให้เขา
มันกินละ
มีเธอไปไหนแล้ววะ
มีเธอกลัว
มีเธอไปไหนแล้ว
เขาวิ่งหนีแล้ว
เจ้าออกมาได้ไงเนี่ยเจ้าดื้อนะ เจ้าดื้อนะอุ้ยมันกระโดดข้ามรั้ว มันกระโดดข้ามรั้ว ดูดิ มันกระโดดข้ามรั้ว เจ้าเก่งเกินไปแล้วกระโดดข้ามรั้วได้ไง
ด้วยเอากิน มันออกมายังไง
เขากระโดดเมื่อกี้พ่อเห็นเขากระโดดข้ามรั้วตรงเนี้ยออกมา
อย่า
ไม่ต้องเดินหนีเขาไม่ทำอะไรเราหรอก วายซีก้า ขอซูมใกล้ๆหน่อยสิ โอ้โห เขียวยาวเลย โอเค ไปดูอย่างอื่นดีกว่า อุ้ยดูไก่ กินอะไรอะ
ไม่รู้อะไร อะ
มันไม่กินหรอกหญ้าไก่กินหญ้า นู่นมีคุณ ไปดูอูฐมีคุณอูฐ
ไม่ชอบไก่ด้วยอ่ะ
มันไก่อะไรอ่ะ
มันทำไม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มันตามมีกุล ดูวิ่งตามเลย วิ่งตาม ปางนี้มีคนปางนี้
คนให้เขาเขาจะไม่วิ่ง
เออ ให้เขาสิ อาปาไปดูอูฐกันมีคุณ ไป
ตามผม
ดูอูฐ โอ้ดูอูฐตัวใหญ่อุ้ยดูควายควายว่ายน้ำ
ไป ถ้าเกิด
ดูดิ มีเป็ดกาบกาบกาบ มีควายด้วย
ไปเผือกไว้นะ
ควายเผือกว่ายน้ำ
ตัวนี้เขาตามมา
เออ ไม่น่าข้ามน้ำนะ
ตกลงไป
โอ้ควายเผือกว่ายน้ำ โอ้ เฮ้ยเขาว่ายแบบ นั่นเลยอ่ะ โอ้โห นู้นมีคุณนู้นมีอูฐ เออ
นู้น
มีคุณดูนะล่ะเขามาหาแล้ว เฮ้ยป้อนป้อนสิมีคุณ
ว่าป้าหมูไหม
เขา
ว้าวมีนกยุง
นกยุงเหรอ อ๋อนกยุงอยู่ตรงนู้น
ป้อนหมู
อ๋อ โอ้ นกยุงหลบมุมอยู่นี่เอง โอ้ my god โอ้โอ เฮ้ย ไกลไป โอ้โห <laughs> อูฐ อูฐมาใกล้เกิน <laughs> ตกใจ โอ้เหรอ โอ้โห
มันดุเลย ว้าว
โอ้โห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 
ไม่อยากให้
เอาทุกทาง โอ้โหท่าทางเร็วๆให้มันดีๆ
กลัว กลัวตัวนั้นน่ะ
ไม่ต้องกลัว ก็ให้ตัวนั้นมันก่อนเลย
พ่อให้ไหมพ่อลอง
โอ้ย
พ่อลองดู มันดูดแรงแล้วมันคูดคูดคูดอะไรนะ
ไหนดูสิ โอ้นี่ไงโอ้ยโอ้โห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 
พ่อแบ่งให้ตัวนู้นด้วยตัวนู้นสอนนานแล้วโอ้ไม่มีเลย
เธอก็ให้สิ โอ้โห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 
ตัวนี้ตัวนู้น
อ่ะไป
ไปพ่อให้เองได้ไหม
อุ้ยตัวใหญ่
อุ้ยตัวใหญ่
มีคุณต้องยกนี้หน่อย
กลัวกลัว
โอ้โหนี่ก็กลัวทุกอย่าง
ไป ไป
เอ้า อะไรเนี่ยนี่ไง
ไป โอ้ไม่เอาแล้วไม่เอา
ไม่เอาขอให้หมด โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไปให้มาแพ้แล้ว
แบ่งคนอื่นบ้าง โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวไปล้าง
แย่งแย่ง
ตัวนี้มั่งดิให้ตัวนี้มั่ง
ตัวนี้มากตัวนี้โอ้ยเธอไอ้อ้วน
ตัวนั้นกินเยอะแล้วตัวนี้มั่ง
โอ้ย
ตัวนั้นแย่ง
ตัวใหญ่เขาแย่งคุณถอยก่อน
เดี๋ยวพอให้ตัวเล็ก
ให้ตัวนี้มั่งสงสารสองตัวเนี้ยขอได้แล้ว
อ๋อ
ตัวนี้ด้วยตัวนี้ตัวนี้ด้วย
โอ้โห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 
ตัวนี้ด้วย
โอ้โห เขาแย่ง
โอ้ยหยุดแย่งนี่แล้ว
โอ้ หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วขอโทษขอโทษขอโทษหมดแล้ว
หมดแล้ว โอ้โห เขา
แบบว่าหิวมากเลยอ่ะ
ให้ลูกน้อยหน่อย
หิวมาก
เฮ้ยเฮ้ย
เขากินหญ้าด้วยเหรอ
มันกินผักได้ไงอ่ะ มันกินหญ้าเหรอดูดิมันกินหญ้าเหรอ
โอ้ยหมดแล้วลูก โอ้ยหมดแล้วลูกเอ้ย
ปลาก่อนให้อาหารปลาก่อน
โว้
อุ้ย
พ่อคะทำไมให้แม่ขอหน่อย ของขา
โอ้โห ไหนมิเธอให้ตรงไหน ดูมีคุณ โอ้มีคุณให้อาหารอูฐ
หมดแล้ว
เขาไปให้ป้าเขา
หมดแล้ว
แม่ก็หมดแล้ว
โอเค
ไปหมดแล้ว
ไปดูนกแก้วหน่อยสิ
ขอย่าหน่อย
ใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆ อุ้ย มีไก่ด้วย ลูกฉันไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ ว้ายนี่มีคุณ เต่า
เต่ามันกินอะไรอ่ะ
อุ้ยแต่สัตว์ที่นี่ดูไม่โทรมนะ
ใช่สัตว์ที่แบบว่า
เออ
แข็งแรงเวอร์
แข็งแรงอะดูแบบตื่นตัวตลอดเวลา เต่ากินผักบุ้งเปล่า
กินอะไรเหรอแกกินนี่เหรอ
แครอทไงเออลองซิ
กินไหม
น่าจะกินอยู่นะ กินไหม
ไม่กิน
แล้วผักบุ้งอะเป็นคุณลองป้อนผักบุ้งสิ
ไม่ผักบุ้งนู่นน่ะกระโจนออกมา
อ๋อนี่หญ้าไม่ใช่อ๋อเขากินหญ้าเขากินหญ้า
อ่อนๆขอหน่อยได้ไหมขอหน่อยใจกันหมด
ผมตกกัน
ขอหน่อย ไปกันเลย
โอ้ เขากินหญ้าเขากินหญ้า
น่ากลัว
โอ้นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใหญ่ยักษ์
อยากได้ผัก เฮ้ยเขาเอา
หญ้าหญ้าเขากินหญ้า
ขอหน่อย
ตายทำอะไร
เอ๊ะผมเจอตัวเต่าตัวใหญ่
โอ้เต่าตัวใหญ่ อ่ะป้อนมาหน่อย เขากินไหม
ตัวนี้ไม่กิน
ตัวนี้ไม่กินเขาอิ่มแล้วอะสิ โหต้องเป็นคุณปู่เต่าแน่เลยอะตัวใหญ่
กิน
อ๋อนี่ไงกินแล้ว โอ้ยโอ้ยเขามองไม่ค่อยเห็นไปใกล้ๆสิลูก เออได้แล้วได้แล้วเออ
วางไว้เลยนะ
วางไว้เลยเดี๋ยวเขาเคี้ยวเอง มีลิงด้วยเหรอ
อุ้ยนู่นไงลิง
งานเมียแคท
ไม่มันมีลิงอยู่ตรงนู้น
อุ้ย อุ้ย มันเหมือนมันตกใจกลัว
มันมีลิงแพ้น่ารักมากเลยจับได้ไหม
ลูบหัวดูสิอุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ เออตัวนี้น่ารักอ่ะ อุ้ยตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะตัวเล็กๆเหมือนตุ๊กตาเลย
เออใช่ ตุ๊กตาที่บ้านหนูมีนะเนี่ย
โอ้ มันก็เดินออกกำลังกาย
ที่บ้านหนูมีแต่ดองกี้
เออ
น่ารักมากเลย
อ่ะไป
อุ้ยหนูไม่กล้าตัวอื่นแล้ว
ตรงนกก็กิ้งก่า มีคุณที่จับได้ด้วย ดูดิ
ตัวนี้ไม่ดูเลย
ตัวเล็กน่ารักเจีย เออ
ลองโลกกูอย่าลูบแรงนะผมได้รูปแรงอุ้ยมันกินข้าวโพด
รูเบาๆอ๋อกินข้าวโพด
แม่ให้ข้าวโพดมาหน่อย
จริงเหรอ
เขากินเหรอ ไม่กิน
เอาทำไมเห็นหญ้าเขากินหญ้า
เขากินแครอทหรือเปล่า
อุ้ยแม่มันหลุดหัวมันไม่มี
ผมอยู่ด้วยกันได้
มันหลุดออกมาได้ไงอ่ะ
มันน่าจะตัวเล็กอะ
ไม่กินมันไม่ชอบมันไม่กินสักอย่างเลย
เขาจะนอนหรือเปล่า
แครอทไหม
เขาเมื่อย
น่ารักมากเลยอ่ะ ผมว่าผมจะขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ยไม่ต้องขึ้น
อ่ะป่าป่าป่าอย่าไปทับมัน
จะไปเล่น ไม่เอาอยากเล่นตัวเนี้ย
เดี๋ยวสุดท้ายไปทับมันลูก
มีช่วยโอ๊
อ่ะป่าไปตรงอื่นดีกว่า
ยกอริลลาอยากเล่นตัว
นั่นไงจระเข้
เธอ
เห็นไหม จระเข้นอนหลับอยู่
จระเข้ยักษ์อยู่นี่พ่อจระเข้ยักษ์
เหรอ จระเข้ยักษ์อยู่นู้นเหรอ อุ้ยจระเข้ยักษ์ยักษ์จริงๆด้วย
ให้หน่อยอยากให้
อุ้ย อันนี้ตัวใหญ่จริง แต่เขาหลับอ่ะ มา
เย้
อ่ะ เข้าไป
ผมรูปมันได้ไหมอ่ะอย่า
เยอะ
มันเยอะมากเลยอ่ะผมรูปมันได้ไหมอ่ะ
รูปได้แต่เสร็จแล้วไปล้างมือนะจ๊ะ
เยอะมากแล้วกระต่ายก็เยอะกระต่ายเยอะแยะ มันให้รูปไหมอ่ะ
ให้
นั่นมันวิ่งหนีด้วยซ้ำ
มันมองหน้ามีคุณเลย มันอยู่ในโพรงด้วย
เล่นบอลเต้ คุณแม่หนูแฮมสเตอร์
ได้ไหน
พ่อ
เออ โอ้ย
แม่ แฮมสเตอร์ หนูแฮมสเตอร์เหรอ
มีคุณไปเอาอาหารให้มันสิ หนู
หนูแฮมสเตอร์
โอ้ยหนูเยอะมากเลย
หมูแฮมสเตอร์มันน่าจะมาหา มันมาหาเรามันอยากกินด้วยเฮ้ยแครอทขอแครอท
เยียบเลยหนู หนูกับป่าอยู่ด้วยกันเฉย
อุ้ยตกใจหมดโอ้โห ขอโทษขอโทษขอโทษฉันไม่เห็น
โดนเหยียบน้อง
ไม่
ดูด้วยนะเดินดูด้วยนะ
เหยียบน้อง
ตกใจหมดแม่นี่เอาไว้ตรงงานเลยใครจะกินใครจะกินใครกินไม่เห็นนะเอาจริงคือไม่เห็นเลยอ่ะ
เดินดูดีๆนะ
ไม่ถ้ารูปได้นะดูแล้วพี่รูปแล้วแม่หนูไม่เห็นหนูตกใจหมดเลย
เสร็จแล้วล้างมือด้วยนะ นี่ก็เอาระวังนะระวัง
มันน่าหาผมอะ
เขานึกว่ามีคุณมีแครอทให้เขาหรือเปล่า
ไม่มีผมไม่มี
มีคุณอย่าวิ่งไปวิ่งมาเสี่ยวโดนกระต่าย
ผมไม่มีแครอท
ก็ไปให้เขาสิ
ไม่มีเหมือนกัน
ดูโอ้โห เอามีคุณ
เดี๋ยวนะ
เขาไม่ทำอะไรหรอกเอออุ้ยอุ้ย ดู มันก่อเข่าโอ้ ดูมันก่อเข่าพ่อ อ๋อ
ตัวนี้
อยู่นิ่งๆเนี่ยไหมเนี่ยเธอกระโดดกระต่ายทำไม
ไว้ เอา
เออก็ดูเขามองแล้วเนี่ย
และ
เอา นี่ดมตูด
ตัวไหนมันไม่มี แม่ชิ้นสุดท้ายแล้วอ่ะให้เดินตัวนี้แล้วกันตรงนี้ผมลูก
อ่า อ่า โอ้โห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 
โอ๊ยมันจะลูกมาได้ไหมเนี่ยมันโกรธดื้อมากเลยอ่ะ ไม่มีแล้วหมดแล้ว
อ่า
ฝากเลยฝากเลย
เฮ้ยถือเองเลยถือเองเลย
ทำไมอ่ะ
โอ้ยนี่ก็กระโดดไปกระต่ายเลย
แม่หนูอยากเล่นอ่ะ
อ๋อตัวเป็นปลาคาร์ฟ
ตัวแฮมสเตอร์น่ารัก
ดู
กดตัวนี้กัดเลย
เสร็จแล้วต้องไปล้างมือนะคะ
น่ารักจัง น่ารักมากเลย
อ๋อ
ไม่จับ หนูไม่อยากจับตัวนั้นหนูกลัวมันตาสีแดงอ่ะ
มี
หนูมาลูกตัวนี้
เขามีให้อาหารจระเข้ด้วยนะมิคุณ
อุ้ยกินหางเว้ยเจ้า
ไปกันหรือยังคะ
โอ้ไม่ได้เลยมันจับผมตั้งเยอะ
เนี่ยตัวนี้ก็ตามคุณก็อย่ามือไปโดนหน้านะ
ระวังข้างหลังระวังข้างหลังกระต่าย
โอเคโอเค
เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ มันตามผมตลอด
ไปดูอื่นกันดีกว่าไป
ไม่เอาขอเล่นโซนนี้ต่อ
โอ้ยก็ปล่อยให้เล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะ มาครับ เต็มเลย จระเข้แคะ นกแก้ว มาคอ นอกจากนกแก้วแล้ว มีสิงโตหลับอยู่ โอ้งูเหลือมก็มี โอ้ จิงโจ้แคะเห็นไหม
ไหนอ่ะ
นี่นี่นี่ดูนี้ดูนี้ดูนี้ นู่นไงจิงโจ้แคะ ใช่ดูดิ เสือใช่ใช่เสือ นี่ จิงโจ้แคะ นี่นกไดโนเสาร์ เอาไปถามซิคาปิบาร่าอยู่ไหน มีหรือเปล่า บัฟฟาโล ควายเผือก
มีครับแต่มันไปกรุงเทพครับเดือนหนึ่ง
อ๋อมันไปกรุงเทพ <laughs>
ไปกรุงเทพ
โถไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดู
เอาให้มันกินให้หมดเลย
ให้มันกินให้หมดครับ
เอาเร็ว
ไป
แต่เรายังไม่ได้
ควายตัวใหญ่มากอ่ะ เบลเลอร์เลย โอ้ไม่เพราะว่าควายตัวใหญ่มาก
กระต่ายอ่ะ
ตัวกระต่ายแล้วเหรอ
เย
เย้ก็จบไปกับ
้
สวนสัตว์มาลัยฟาร์มใช่ไหมหัวหินโอ้โห ก็สัตว์
นอนมากวันนี้
เยอะแยะมากมายโดยเฉพาะอะไรสัตว์อะไรเยอะสุด
อะไร
แพะไหมคะ
กระต่าย
กระต่าย
เยอะ
ที่จริงสัตว์ทุกประเภทเยอะมากใช่ไหมอยู่ในกรงอยู่ข้างนอกด้วย
กระต่ายกับแพะ หนูไม่ได้เล่นกับเสือเลยอ่ะ
เสือสิงโตนอนหลับอยู่
แต่ผมอยา
นะครับ แต่อะไรครับ คาบิบาร่าไปไหน
ก ไปกรุงเทพ
ไปแสดงในกรุงเทพก็เลยไม่อยู่
แต่เราก็อยู่บ้านเราอยู่กรุงเทพไง
กลับไปกรุงเทพดีไหม โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วมีเธอฝากคลิปหน่อยค่ะ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย
บายบา ยน้องไปแล้ว